ความเดิมในตอนที่แล้ว หลังจากที่ลอร์ดคอริสเวลาเลียนได้ออกไปสู้รบที่หมู่เกาะสเตปสโตนจนได้รับบาดเจ็บสาหัสกลับมาเรียกได้ว่ากึ่งเป็นกึ่งตายก็ว่าได้ทำให้มีการถกเถียงประเด็นผู้ที่จะสืบทอดบัลลังก์ไม้แห่งดิฟมาเกิดขึ้นระหว่างลอร์ดเวมอนเวลาเลียนกับเจ้าชายลูซิลิสเวลาเลียนลูกชายคนรองของเรนิล่าจนกระทั่งกษัตริย์วิสลิสได้รับรองให้หลานชายของเขาอย่างเจ้าชายลูซิลิสเวลาเลียนได้เป็นผู้สืบทอดบัลลังก์แห่งดิฟมาร์กจนกระทั่งเวมอนไม่พอใจในคำตัดสินเขาได้ทำการประกาศว่าลูซิลิสไม่ใช่สายเลือดของเวลาเลียนแท้ๆและยังเป็นลูกของชู้อีกทำให้เดมอนทาร์เกเรียนทำการฆ่าเวมอนตายคาท้องพระโรงหลังจากที่ช่วยให้หลานชายได้สืบทอดบัลลังก์ไม้ได้สำเร็จวาระสุดท้ายของกษัตริย์วิเซริสเขาได้สั่งเสียกับอลิเซนโดยที่เขาคิดว่าเธอคือเรนิล่าถึงเรื่องลำนำน้ำแข็งและไฟของกษัตริย์เอกอนทาร์เกเรียนวิเซริสบอกว่าผู้ที่สามารถผนึกเรื่องนี้เอาไว้ได้ก็คือเรนิล่าเท่านั้น สวัสดีครับวันนี้ทุกคนจะได้ฟังสรุปเนื้อเรื่องซีรีส์ original จาก HBO อย่าง House of the Dragon ใน EP ที่ 9 กันแล้วนะครับถ้าทุกคนชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดมินด้วยนะครับและถ้าพร้อมกันแล้วไปรับชมกันได้เลยครับ ในคืนที่ไร้ลมหายใจของกษัตริย์ทุกอย่างดูช่างว่างเปล่าจนกระทั่งข่าวสารการสวรรคตของกษัตริย์วิเซริสได้ถูกส่งต่อออกไปไปถึงยังสาวรับใช้อย่างทาวยาก่อนที่มันจะถูกส่งต่อไปถึงยังราชินีนายหญิงของเธอทำให้อลิเซนเสียใจอย่างมากก่อนที่เธอจะสั่งห้ามบอกเรื่องนี้กับใครอลิเซนได้นำเรื่องนี้ไปแจ้งกับราชหัตถ์ราชาพร้อมกับบอกว่าไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมาเธอได้เข้าเฝ้ากษัตริย์และวิเซริสก็ได้สั่งเสียว่าอยากจะให้เอกอนเป็นกษัตริย์คำสั่งเสียสุดท้ายที่ออกมาจากปากของราชา ในคืนเดียวกันนั้นเองออตโต้ได้ทำการเรียกประชุมสภาโดยด่วนก่อนที่จะแจ้งว่าตอนนี้กษัตริย์วิเซริสได้จากไปแล้วความเงียบเข้ามาปกคลุมที่ประชุมชั่วคราว ออตโต้บอกกับสภาว่าก่อนที่เขาจะสิ้นใจตายวิเซริสได้แจ้งความต้องการสุดท้ายของเขาต่อราชินีว่าต้องการจะให้เอกอนสืบทอดลอร์ดแห่งเจ็ดอาณาจักรไทแลนด์แลนนิสเตอร์จึงบอกว่าถึงคราวแล้วที่เราจะเริ่มทำตามแผนการที่วางเอาไว้ออตโต้จึงบอกว่าตอนนี้หน่วยพิทักษ์เมืองมีนายกองสองนายที่จงรักภักดีต่อเดมอนพวกเขาต้องการจะปลดนายกองสองคนนั้นออกจากตำแหน่งและสั่งให้ไทแลนด์แลนนิสเตอร์หัวหน้าการคลังแบ่งทรัพย์และทองคำไปเก็บไว้ในที่ปลอดภัย ทำให้อลิเซนสงสัยว่าอนุสภาแห่งนี้แอบวางแผนลับๆโดยที่ไม่บอกเธอก่อนที่ลอร์ดไลแมนวิสบิลลี่คุณคางเท่าจะเริ่มทนไม่ได้ที่ต้องมานั่งฟังแผนการจอมปลอมของพวกสภาเขาได้ยืนกรานเพียงคนเดียวในที่ประชุมว่าจะยังจงรักภักดีต่อเรเนล่าผู้ที่จะสืบทอดบัลลังก์ตามที่วิซิลิสได้ประสงค์เอาไว้ตาเฒ่าไลแมนคิดว่านี่อาจจะเป็นการลอบปลงพระชนก็ได้ก่อนที่เซอร์คริสตันโคจะเข้าไปผลักตาเฒ่าไลแมนให้นั่งลงแต่ถึงกระนั้นหัวของเขาก็กระแทกเข้ากับโต๊ะจนเสียชีวิตคาที่ในที่ประชุมมีการวางแผนในการลอบสังหารเรเนล่าเพราะว่าศัตรูที่มีลมหายใจอยู่ย่อมส่งผลทำให้เกิดสงครามตามมาแต่ว่าอลิเซนก็ไม่เห็นด้วยสิ่งเดียวที่เธอต้องการก็คือทำตามในสิ่งที่เธอเข้าใจจากที่กษัตริย์ได้สั่งเสียเอาไว้ เซอร์เฮโรที่อยู่ในเหตุการณ์นั้นเขาได้ยืนยันว่าจะจงรักภักดีต่อกษัตริย์และตอนนี้กษัตริย์ก็ได้ตายไปแล้วเท่ากับว่าเขาจะไม่รับคำสั่งจากใครทั้งนั้นถ้ายังไม่มีกษัตริย์องค์ใหม่ขึ้นมาแทนเซอร์เฮโรยอมถอดผ้าคลุมขาวออกก่อนที่จะเดินออกจากห้องไป หลังจากนั้นอลิเซนกับออตโต้ได้เข้ามาตามหาเอกอนแต่ทว่าเมื่อพวกเขาไปถึงที่นั่นเอกอนก็ได้หายตัวไปเหลือเพียงแค่เจ้าหญิงเฮเลนาภรรยาของเอกอน ออตโต้ได้ทำการสั่งให้เซอร์เอริกผู้น้องออกตามหาเจ้าชายเอกอนเพราะว่าเขารู้ว่าเจ้าชายมักจะหนีไปที่ไหนโดยที่เขาจะต้องพาฝาแฝดผู้พี่ไปด้วยเรื่องนี้จะต้องเก็บเอาไว้เป็นความลับ ทางด้านของเรนิสตอนนี้เธอถูกล็อกประตูขังเอาไว้จนกระทั่งเธอทราบว่าตอนนี้เหล่าคนรับใช้และทหารผู้ที่มีส่วนในการจงรักภักดีต่อเรเนล่าพวกเขาถูกจับไปขังเอาไว้ในคุกใต้ดิน ทางด้านของอลิเซนเธอได้สั่งให้คริสตันโคออกไปตามหาเจ้าชายเอกอนโดยที่เอมอนก็อาสาที่ออกไปตามหาพี่ชายอีกแรง ทั้งสองครับได้ออกไปนอกพระราชวังและออกตามหาเอกอนที่ถนนสายไหม เอมอนบอกว่าพี่ชายของเขาก็เคยพามาที่นี่ย่านที่เต็มไปด้วยหอนางโรมทางด้านของสองพี่น้องฝาแฝดก็ได้ออกตามหาเจ้าชายเอกอนเหมือนกันคริสตันโคได้เข้าไปถามว่าเคยเห็นเจ้าชายเอกอนมาแถวนี้หรือไม่เจ้าของหอนางโรมก็บอกว่าเจ้าชายเอกอนไม่ได้มาแถวนี้นานแล้วพวกเขาจะต้องออกไปตามหาที่อื่นต่อ ทางด้านของออตโต้ไฮทาวเวอร์ Hand of the King ได้รวบรวมลอร์ดจากเมืองต่างๆที่เคยคุกเข่าจงรักภักดีต่อเรเนล่ามาที่นี่เพื่อแจ้งว่าตอนนี้กษัตริย์ได้จากไปแล้วและพระองค์ก็ทรงเปลี่ยนความประสงค์ที่จะให้เอกอนทาร์แกเรียนขึ้นครองบัลลังก์เหล็กต่อจากเขาลอร์ดที่ไม่ยอมรับเอกอนจะต้องถูกจับตัวไปขังเอาไว้ทำให้ลอร์ดคาสเวลต้องยอมคุกเข่าตามน้ำไป ฝาแฝดเอริกได้เข้าไปตามหาเอกอนในย่านฟรีบัตทอมจนกระทั่งมีหญิงสาวคนหนึ่งได้ตามพวกเขาไปตอนนี้ในย่านฟรีบัตทอมมีการนำเด็กมาต่อสู้กันเด็กเหล่านี้จะถูกลับเล็บให้ยาวและตะไบฟันให้แหลมคมเพื่อเอาไว้ต่อสู้กันเอกอนมักจะมาอยู่ที่นี่ในยามค่ำคืน ทางด้านของลอร์ดคาสเวลเขากำลังจะหาทางออกไปจากปราสาทเลดคีปเพื่อนำข่าวสารนี้ไปแจ้งให้กับเรนิล่านายหญิงเพียงคนเดียวที่เขาจงรักภักดี ระหว่างการตามหาเอมอนบอกว่าพี่ชายของเขาไม่คู่ควรที่จะได้นั่งบัลลังก์เลยแม้แต่น้อยแต่กลับเป็นตัวเขาต่างหากที่หมั่นฝึกฝนวิชาศึกษาประวัติศาสตร์ ทางด้านของฝาแฝดเอริกผู้น้องไม่เห็นด้วยที่เอกอนจะได้ขึ้นครองบัลลังก์เพราะว่าเขาได้เห็นนิสัยใจคอของเอกอนมาแล้วก่อนที่หญิงปริศนาจะเข้ามาแจ้งว่าเธอสามารถพาทั้งสองไปหาเอกอนได้ถ้าหากได้รับค่าจ้างที่มากพอเธอถูกส่งตัวมาจากนายหญิงของเธอและเจ้านายของเธอนั้นต้องการจะคุยเพียงแค่ราชหัตถ์ของราชาเท่านั้น ทางด้านของลอร์ดคาสเวลเขากำลังจะหนีออกไปได้สำเร็จแต่แล้วลอร์ดคาสเวลก็ถูกจับตัวเอาไว้ได้ ลาลิสตินแปรได้จับตัวคาสเวลมาส่งให้กับออตโต้ จนกระทั่งออตโต้ได้สั่งให้เพชฌฆาตหลวงทำการสังหารลอร์ดคาสเวล ทางด้านของราชินีอลิเซนเธอได้ทำพิธีศพให้กับสามีของเธอโดยให้เหล่าแม่ชีไร้เสียงเข้ามาทำพิธีก่อนที่เธอจะวางมงกุฎราชาลงไปในร่างที่ไร้วิญญาณของผู้เป็นสามีหลังจากนั้นอลิเซนได้เข้ามาเจรจากับเลนิสและนั่นครับก็ทำให้เลนิสรู้ว่าวิสลิสได้ตายไปแล้วและรู้ว่าอลิเซนกำลังจะชิงบัลลังก์ไปจากเลนิล่าอลิเซนจึงชี้ให้เห็นว่าการเป็นพันธมิตรกับเลนิล่านั้นมีแต่จะเสียผลประโยชน์ลูกสาวของเลนิสก็ต้องตายจากไปอย่างเดียวดายส่วนลูกชายก็ถูกหักหลังเพราะว่าจริงๆแล้วบัลลังก์เหล็กควรจะต้องเป็นของเลนิสส่วนสามีของเธอนั้นวิซิลิสไม่เหมาะกับการเป็นราชา ในตอนนี้ถึงแม้ว่าจะไม่ได้ครอบครองบัลลังก์แต่อลิเซนอยากจะให้เลนิสเข้ามาหนุนหลังให้กับเธอพร้อมกับเสนอให้เลนิสได้เป็นผู้ปกครองดิฟมาร์กเลนิสจึงถามว่าเจ้าไม่เคยคิดภาพตัวเองขึ้นนั่งบัลลังก์เหล็กเลยเหรออลิเซนไม่รู้จะตอบยังไงเธอจึงให้เวลาเลนิสได้คิดทบทวนเรื่องนี้ ทางด้านของเซอร์คริสตันโคยกับเจ้าชายเอมอนตอนนี้พวกเขาได้พบว่าออตโต้นั้นได้ทำการเจรจากับผู้ที่มีฉายาว่าหนอนขาวแหล่งข่าวของเมืองหลวงซึ่งในตอนนี้มิสซาเลียผู้ที่คุมย่านฟรีบัตทอมได้เข้ามาเจรจากับออตโต้ซึ่งเธอก็รู้ถึงข่าวสารการจากไปของกษัตริย์ก่อนที่จะทำการแลกเปลี่ยนกันข้อมูลที่จะพาไปพบกับเจ้าชายเอกอนกับเงินและทองคำที่ได้ตกลงกันเอาไว้มิสเลียได้นำเอกอนไปซ่อนเอาไว้มิสเลียต้องการที่จะเจรจาในการหยุดใช้แรงงานรวมไปถึงการทารุณพวกเด็กๆในฟรีบัตทอมอย่างป่าเถื่อนซะหน่วยผ้าคลุมทองได้รับสินบนและปล่อยปละละเลยเรื่องนี้อยู่เรื่อยออโต้จึงรับปากที่จะเข้าไปสอบสวนเรื่องนี้ให้ จนกระทั่งฝาแฝดเอริกได้เข้าไปพาตัวเอกอนออกมาจากที่ซ่อนของมิสเลีย ก่อนที่เอกอนจะพยายามหนีจากการเป็นกษัตริย์ เขาถูกพาตัวกลับไป ก่อนที่จะพบเข้ากับเซอร์คริสตันโคกับเจ้าชายเอมอนทำให้เกิดการประทะกันเกิดขึ้น เอริกผู้พี่ได้ประดาบกับเซอร์คริสตันโค ส่วนเอมอนนั้นได้ทำการจับตัวเอกอนเอาไว้ได้ เอกอนในตอนนี้ไม่ต้องการที่จะขึ้นปกครองเมือง เขาต้องการที่จะหนีออกไปจากที่นี่ แต่เอมอนก็ต้องทำตามหน้าที่ที่แม่ของเขาได้สั่งเอาไว้ คือการพาตัวพี่ชายกลับไปหาผู้เป็นแม่ อลิเซนได้เข้าไปเจรจากับพ่อของเธอ พร้อมกับบอกว่าเธอต้องการที่ยุติเรื่องนี้ในการเจรจากับเรนิล่าให้เธอนั้นอยู่ที่ดราก้อนสโตน ส่วนเอกอนลูกชายของเธอจะได้ขึ้นเป็นกษัตริย์ของดินแดนทั้ง 7 อาณาจักร หลังจากนั้นอลิเซนได้กลับมาที่ห้อง ลาลิสตินแปรได้เข้ามาหาเธอ ลาลิสได้เข้ามาแจ้งว่าในเมืองหลวงตอนนี้มีเส้นใยแมงมุมอยู่ ข่าวสารจะถูกส่งต่อไปตามเส้นใยนี้ ซึ่งราชหัตถ์ราชาก็ทรงทราบดี แต่ก็ปล่อยทิ้งเอาไว้ นี่คือเหตุผลที่ทำให้ออตโต้เจอตัวเอกอนก่อนอลิเซน อลิเซนได้ทำการถอดถุงเท้าออกเพื่อให้ลาลิสได้ดูเท้าของเธอ ก่อนที่ลาลิสจะยอมบอกข้อมูลต่อไป มันมีคนที่เป็นตัวแม่ของแมงมุมพวกนี้อยู่ ลาลิสเสนอให้กำจัดคนพวกนี้ไปซะ อลิเซนบอกให้ลาลิสไปจัดการเรื่องนี้ให้เสร็จซะ หลังจากที่เห็นเท้าของราชินี ลาลิสจึงทำในสิ่งที่เขาใคร่ควร ทางด้านของเรนิส ในตอนนี้เซอร์เอริกผู้น้องได้เข้ามาพาตัวเรนิสหนีออกไปจากที่นั่น และในตอนนี้ศพของลอร์ดคาสเวลก็ถูกแขวนเอาไว้ในกลางท้องพระโรง เอริกได้พาเรนิสไปตามถนนทางใต้ของคิงส์เวย์เพื่อมุ่งหน้าไปยังอ่าวแบ็กวอเตอร์จนกระทั่งเกิดเหตุไฟไหม้ในย่านฟรีบัตทอมเกิดขึ้น เรนิสต้องการให้เอริกพาเธอไปที่ดราก้อนพิส เธอไม่อาจจะทิ้งมังกรของเธอเอาไว้ที่นี่ได้ แต่เอริกก็ยังยืนกรานว่าจะต้องพาเรนิสออกไปจากที่นี่ให้ได้ก่อน ในตอนนี้ประชาชนถูกต้อนให้ไปรวมตัวกันที่ดราก้อนพิทสถานที่ที่สถาปนากษัตริย์คนใหม่ของ King's Landing ระหว่างทางที่เอกอนจะต้องเดินทางไปประกอบพิธี เอกอนรู้ว่าเรื่องทั้งหมดนี้มันไม่จริง เพราะว่าพ่อของเขาไม่ได้ต้องการที่ให้เขาเป็นผู้สืบทอด แต่เป็นพี่สาวต่างแม่อย่างเรนิล่า อลิเซนก็ยืนยันว่าคำสั่งเสียสุดท้ายของวิสลิสนั้นก็คือให้เอกอนเป็นผู้สืบทอดบัลลังก์ก่อนที่เธอจะมอบกริชของเอกอนที่1ให้กับลูกชาย ประชาชนถูกต้อนให้ไปยังดราก้อนพิททำให้เอริกกับเรนิสต้องพลัดพรากจากกัน แต่ถึงอย่างนั้นเรนิสก็ตั้งใจจะเดินทางไปที่ดราก้อนพิทอยู่แล้ว ผู้คนได้มารวมตัวกัน ก่อนที่เสียงประกาศจาก Hand of the King จะประกาศถึงการจากไปของกษัตริย์ สิ้นสุดรัชสมัยของกษัตริย์วิสลิส และคำสั่งเสียสุดท้ายของกษัตริย์วิสลิสนั่นก็คือการให้เจ้าชายเอกอนไทเกเรียนเป็นผู้สืบทอดบัลลังก์ต่อจากเขา พิธีสถาปนากษัตริย์องค์ใหม่ได้เริ่มขึ้น ประชาชนคิงส์แลนดิ้งร่วมเป็นสักขีพยานในครั้งนี้ และในเมื่อเรนิสได้จังหวะ เธอจึงแอบเข้าไปในดราก้อนพิทเพื่อไปหาราชินีแดงเมลิส มังกรของเธอ มงกุฎของผู้พิชิตเอกอนที่1ถูกสวมลงบนหัวของเอกอนทาเกเรียน โดยที่มีเซอร์คริสตันโค หัวหน้าราชองครักษ์เป็นผู้สวมมงกุฎให้กับเอกอน เสียงปรบมือได้ดังไปทั่วดราก้อนพิทพร้อมกับความยินดีกับราชาคนใหม่ แต่ทว่าพวกเขาก็ดีใจได้ไม่นาน มันก็ได้มีบางอย่างปรากฏขึ้น ราชินีแดงเมลิสกับเจ้านายของมันได้ปรากฏตัวขึ้นมา เรนิสที่ตอนนี้อยู่บนหลังของเมลิส เธอได้ตรงเข้าไปหาครอบครัวของกษัตริย์ อลิเซนจึงเข้ามาบังลูกชายของเธอเอาไว้ ตอนนี้เธอพร้อมที่จะเสียสละชีวิตถ้าหากจำเป็น ก่อนที่เมลิสจะปราณีพวกเขา มันไม่ได้พ่นไฟออกมาแต่อย่างใด มีเพียงแต่ลมเท่านั้นที่ถูกปล่อยออกมาจากลำคอของมัน เรนิสจึงตัดสินใจควบราชินีแดงออกไปจากดราก้อนพิษ เรื่องราวในตอนที่ 9 ก็จบเอาไว้เพียงเท่านี้ ท่านผู้ชมท่านใดชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจเอาไว้ด้วยนะครับ